สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวทั้งกล่องสุ่มถุงสุ่มนะคะ เด็กนักเรียนบอกว่าให้ตั้งแต่ก่อนปิดเทอมยังไม่เห็นมาสุ่มให้ดูเลย เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะคะ นี่เริ่มจากถุงแรกก่อน เขียนว่าถุงสุ่มครูกลอยนะคะ จากชฎาพร นี่มีชื่อมีอะไรข้างหลังด้วยนะ มีชื่อครูกลอย มีชื่อคุณครูในสายชั้นป.2 ทุกคนเลยนะคะเนี่ย ดูสิ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะคะ โอ้โห ได้ปากกามาด้วยนะคะเนี่ย หนึ่งแท่ง โอ้ ให้อะไรมาอีกนี่ 20 บาทหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไหนลองแกะดูซิ คืออะไรเนี่ย โอ้ โอ้ แกะออกมา เป็นน่ารักแบ๊วๆ เห็นไหมคะ ยังไม่หมด ยังมีอีก อันนี้ใส่เครื่องหมายคำถาม เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย แกะใหญ่ได้ดิ เดี๋ยวดูสิ โอ้โอ้โอ้ งานศิลปะเด็กๆ เอ้า ดูสิ น่ารักไปอีก เห็นครูกอยสนิทกับครูฟ้า มีรูปครูฟ้าเขาบอก นี่ครูฟ้านะคะ เอา โอ้โห ไม่พอ ให้ยางรัดผมมาด้วย โอ้ย น่ารักแท้ ครูกอยต้องรัดผมแล้วนี่นะ อันต่อไปอีก มาดูกัน อันนี้อีกนะนี่ อันนี้ไม่มีชื่อ เป็นกล่อง สุ่มออกมาเป็นอะไรนี่ มันคืออะไร อ๋อ ที่หนีบ ที่หนีบ โอ้ย สุ่มได้หลายอย่าง ในกล่องต่อไป โอ้ กล่องนี้หนัก เดี๋ยวดูซิ กล่องนี้จะได้อะไรเนี่ย หนักจังเลยเนี่ย โอ้ ดูสิ แกะก่อน โอ้ย แค่แกะก็ตื่นเต้นแล้วเนี่ย โอ้ย แกะยังไงเนาะ เอา สุ่มกล่องสุ่มเขาอย่างดี เอา โอ้โห กล่องเขาอย่างดีหนา กล่องใส่อะไรเนี่ย โอ้โห สุ่มออกมาเป็นอะไรนี่ เดี๋ยวลองดูซิว่าได้อะไรมา โอ้ ไม่ธรรมดา สุ่มออกมาได้ โอ้โห ของแขวนแม่กุญแจนะคะ ของสุ่มทำไมจะเยอะขนาดนี้ ยังไม่พอ แถมน่ารักมุ้งมิ้งมาให้อีก โอ้ ทำไมจะหมด เอาอันต่อไปอีก นี่นะคะ นี่ โอ้โห นี่ อันนี้ถุงสุ่มได้เม็ดไข่มุกอะไรก็ไม่รู้ อันนี้อีก โอ้ อันนี้ไม่ต้องสุ่ม แต่ได้เลย น้องตุ๊กตา น่ารักน่ารัก อู้ แบ๊วๆ โอ้โห อันต่อไป โอ้ ได้เส้นอะไรไม่รู้นี่ หนึ่งเส้น ต่อไปอีก โอ้โห นี่ มีจดหมายน้อยให้อีก นี่นะคะ เดี๋ยวดูซิจดหมายน้อยจะเขียนว่าอะไรอีก เออ จากน้องเฟซบุ๊ก เอ้ย อ้าว เฟซบุ๊กไหนอีก อะไรนี่ อันนี้อ่านไม่ออก อ่ะ อันนี้เป็นกล่องสุ่ม ไหนมาสุ่มเขาสิ เขาอยากให้สุ่มหลาย ดูสิ ของครู ของครู ครูจะได้อะไรล่ะนี่ โอ้ย แกะไม่ได้ เออ กว่าจะแกะได้ แกะยากเหลือเกิน อ้าว อ๋อ แกะออกมาเป็นกิ๊บน้อยๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็มีพวงกุญแจนี่ด้วย เออ ทำไมจะหมด ได้นี่ด้วย อะไรนี่ จดหมายรักนี่ หรืออะไร ไหนดูสิ อ่ะ จักตัวอะไรของนาง อันนี้อีก ครูกลอยสอยมาก โอ้โห เขาบอกครูกลอยสอยมาก ไหนดูซิ ได้อะไรสอยมากแค่ไหน อ๋อ ได้อีกแล้ว แล้วก็แถมนี่มาอีก เยอะ อันต่อไป โอ้โห อันนี้เป็นแบบแพ็กเกจใหญ่ กล่องใหญ่มาก หน้ากล่องเขียนว่าจากชฎาพรนะ คุณครูกลอยสวยที่สุดใน ครูกลอยสวยที่สุดในโลก ว้าว นี่มีขนมข้างๆ ให้ด้วย ต้องภูมิใจนะ ครูกลอยสวยที่สุดในโลก อุ้ย ภูมิใจแท้ดิ สวยที่สุดในโลกนี่นะ นี่ดูสิ ขนมข้างๆ อีก โอ้ย ขนมไม่ใช่มันเละแล้วนี่ ฉันไม่ยอมสุ่มให้เขาสักทีเนี่ย ขนมเขาเละหมดแล้วนี่ สามอันแล้วนี่ ขนมนี่สามอัน ไหนลองเปิดข้างในกล่องสิ นอกจากเป็นคนที่สวยที่สุดในโลกแล้วจะมีอะไรอีก โอ้ สุ่มออกมาได้หลายถุง ถุงเครื่องหมายคำถาม ดูซิในถุงเครื่องหมายคำถามมันจะมีอะไรเนาะ โอ้ ทำไมไม่หวาดไม่ไหวเลย ได้กิ๊บน้อยมาอีกแล้ว น่ารักน่ารัก โอ้ ได้อีก ได้อะไรอีก เอ้า โอ้ ทำไมจะสุ่มหมดวะนี่ อ่ะ ว้าว ได้กระจกมาส่องฟัน <laughs> ได้อะไรอีก ดูดิ โอ้ ได้หลายอย่างเหลือเกินวันนี้ เออ ได้ยางอีก อ่ะ เอา เอา ฉันจะรัดหมดนี่ อันนี้อีก ไหนล่ะนี่ ได้อะไร อ้าว ได้เข็มกลัด ลอยน่ารักน่ารักมุ้งมิ้ง โอ้โห เยอะมากหมดแล้วนะกล่องสุ่ม อันนี้มาจากห้องป.2/2เขาอยากสุ่มบ้าง ส่วนอันนี้เป็นของนักเรียนที่ขึ้นป.3ไปแล้วมั้ง อยู่ 3/1เขาบอกว่า เขาอยากเอามาให้ครูกลอย เออเนี่ย ครูนิตยายายไหมเขาเขียนชื่อมาด้วย รักนะคะเขาบอกจากแอลป.3/1นะคะ อ้าวน้องแอลให้อะไรมาเนาะ อู้ ล้วงออกมา น้องแอลให้ปลาวาฬ มีกระดิ่งด้วยอู้น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยนะคะ <laughs> นี่เป็นการสุ่มก่อนนะคะ นี่ก่อนเปิดเทอม2นะ